สวัสดีครับ ทักทาย FC บ้านสวนแย้มแจ่มใสทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมทันตาพาเกษตรนะครับ ก็ ภารกิจยามเช้าตรู่ของวันที่ 7 กรกฎาคม 2568 นะครับ ภารกิจวันนี้เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน เพิ่มเติมสารอาหารให้กับเขานะครับ เปลี่ยนถุงจากถุงดำเป็น นะครับ เป็นกระถางนะครับเนาะไซส์เบอร์ 8 นะครับผมเปลี่ยนให้น้องเพิ่มสารอาหารให้กับเขานะครับ น้องจะได้โตไวนะครับ อันนี้ก็เป็นฝรั่งนะครับไส้แดงเนาะนี่เป็นสายพันธุ์ แดงลาวานะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ มี2ต้นเนาะก็จะเป็น พลอยสยามนะครับตัวนี้พลอยสยามนะครับต้นน้องแข็งแรงดี อันนี้เป็นฝรั่งไส้แดงทั้งสองเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาสองต้นนี้ครับ ดูแลแล้วก็ทำเป็นต้นแม่พันธุ์ของสวนเราอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็ทำเรือนเพาะชำเล็กๆนะครับ ที่มุมหลังบ้านนะครับ อันนี้หลังบ้านพิกัดก็ บ้านเลขที่ 805 หมู่ 3 ตำบลเวียง อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายครับตรงนี้เนาะ แต่สวนเราอยู่ที่พื้นที่อำเภอดอยหลวงนะครับ โอเคเนาะสองต้นง่ายๆเลยนะครับ เราทำกันเลย ง่าย ง่ายครับ บีบเพื่อนๆ ต้นพันธุ์นี้แข็งแรงเนาะแข็งแรงดีมากเลยครับ แดงลาวาครับ ดินนี้เราผสมเองนะครับ ก็จะใส่ใบ ครับ มีส่วนผสมใบก้ามปูนะครับ ใบก้ามปูก็ข้อดีก็เพิ่มไนโตรเจนให้กับดินนะครับ ต้นไม้ก็โตเร็วนะ เสร็จแล้วครับต้น ง่ายๆนะครับ ใหม่ ต้นที่สองครับ มุมหลังบ้านเล็ก ๆ เราก็จะทำนะครับ เพื่อทำไว้นะ เพราะว่าเราชอบเนาะ ชอบในไม้ผลนะครับเนาะ หลงรักเลยครับไม้ผลเนี่ย อ่ะ ไปต้นพลอยสยามครับ ความสูงน่าประมาณ 45 เซนเนาะ ประมาณ ทำบีบครับ เพื่อนๆ ลองทำดูเนาะ ถ้าเปลี่ยนกระถางนะครับ เราเปลี่ยนให้เขามีภาชนะที่ห่อนะครับ เขาก็จะโตเร็วเนาะ มีสารอาหารเยอะขึ้นนะครับ เราก็จะเลี้ยงไว้ในกระถางนั้นประมาณสักเดือน เดือนกว่าๆ ถึง 2 เดือน แล้วก็เอาไปปลูกลงดินได้นะครับ ปลูกลงดินแล้วก็รดน้ำหน่อยนะครับ เขาก็จะโตเร็วเนาะ อันนี้ตามสูตรที่ผมทำดูนะครับ หรือเพื่อนๆ คนไหนที่ไม่มีเวลาก็สามารถเอาลงดินได้เลยนะครับ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนเนาะ มีฝนนะครับ มีน้ำเนาะ ภารกิจยามเช้าเราก็จะมาดูแลต้นไม้เล็กๆ น้อยๆ ประมาณเนี้ยครับ ก่อนไปทำงานเนาะ ใช้เวลาว่างกินกาแฟไปด้วย <laughs> อ่ะ โอเค เรียบร้อยครับผม สำหรับการเปลี่ยนกระถางนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ก็ถ้าเพื่อนๆ นะครับ ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจบ้านสวนยิ้มแย้มแจ่มใสกับทันตาพาเกษตรเนาะ ก็ช่วงไหนเราว่างเราก็สามารถทำได้เป็นงานอดิเรกนะครับ หรือว่าเป็นงานเสริมไปด้วยนะครับผม โอเคเนาะ ครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ฝากติดตามด้วยนะครับ กับฝรั่งไส้แดงบ้านสวนยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ บ๊ายบายครับ